หางหมูค่ะ พ่อบ้านบอกว่า เหมือนจะแซ่บ หืม พ่อดิ พ่อจะเอาหางอันไหน
จิ้มดิ
ตัวเองก็เลือกดิ
แม่จิ้มเลย
นะเถียงกันไปกันมาว่าจะเอาชิ้นไหน
อันไหนดีจ๊ะอันนี้ห้าสิบบาทค่ะ อันเนี้ย อันละหกสิบ
อ๋อ
อันเนี้ยห้าสิบเลือกได้เลยจ้ะ
แม่เลือกเลย
อ๋อ แล้วตัวเองไม่เลือกแล้วให้แม่เลือก โอ้โอ้โอ้หางหมู อันนี้ห้าสิบ อันนี้หกสิบใช่ไหมพ่อ
แล้วแต่
แม่ก็ไม่รู้อ่ะ แม่ก็ไม่เคยกินหางหมู เอาชิ้นนี้ก็แล้วกัน ชิ้นนี้ค่ะ
จ้า
อืม เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ แล้วก็อันนี้อะไรนะ โอ้
หมูกรอบ
หมูกรอบ อันนี้เอาหางทำหรือว่าหมูกรอบต่างหากอ๋อ หมูกรอบต่างหากเนี่ย
เป็นหมูกรอบจ้ะไม่ใช่หาง
เหรอ
นี่ไงหมูกรอบ
เอาก็เห็นมีกรอบอยู่ตรงนี้
นี่ไง
นี่ เนื้อสับพ่อ อ๋อ มันก็เป็นหางไงพ่อ พ่อเคยกินเหรอ
ไม่เคยหอยกินแล้วแปลก
พ่อบ้านไม่เคยกินบอกอยากกินอะไรแปลกๆ หางหมู เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่โอน โอนจ่ายก่อน นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ลูกชิ้น ไม้ละห้าบาท ใหญ่มาก อันนี้เนื้ออย่างเดียว อันนี้ เอ็นเนื้อ
ๆอันนี้อะไรครับ
อันนี้ หมู
อันนี้
หมูเหมือนกัน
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 ไม่เอาเอ็นหมูด้วย สองไม้ โอ้ย เอ็น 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 เอ็นเนื้อ
กี่ไม้
เอาสองไม้พอกินไม่หมด สองไม้ เอาไหมสองไม้ ไม้ละห้าบาท
สิบไม้ห้าสิบเลย
โอเค แยกน้ำจิ้มนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้
หกสิบ
หนูสั่งแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ยำ ขอถ่ายหน่อยนะคะพี่
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ใหญ่มาก เอาเลยค่ะพี่พี่ สั่งแม่ค้าแล้วน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้สั่งไปกินบ้านเพิ่งมาวันแรก
เพิ่งมาวันแรกค่ะ ปกติขายบนฟู้ดทรัคค่ะ
อ๋อ นี่น่ากินมาก อืม
สั่งได้นะคะสามปุกร้อยก็มีค่ะ
อืม อืม
ยำได้แยกได้นะคะ
เดี๋ยวลองถุงให้หน่อยนะคะพี่
อะไรนะคะ
ไอ้รองถุงให้หน่อยนะคะ
ได้ใส่ถุงนะคะ
ค่ะ
หอมเจียวให้ราดไปเลยไหมคะ
ราดเลยค่ะ อืม ยำหอยนางรม เดี๋ยวแม่สแกนจ่าย
สแกนจ่ายด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ โอเค